หาให้เจอก่อนค่ะว่าคุณเก่งเรื่องอะไรแล้วก็เด่นเรื่องอะไร เมื่อคุณทำสามแกนนี้อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยให้เอาคลิปทั้ง สาม ตัวเนี้ยไปยิง ad Objective เพิ่ม follower ค่ะ เธอไปสปาเธอก็ต้องมี follower เยอะ เธอเป็นร้านเพชรเธอจะมี follow น้อยได้หรือไม่ได้ ถ้าจะไปที่ หมื่น follow เนี่ยคอนเทนต์ที่เธอจะทำนะ เธอต้องทำ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอ๊มอยากได้ หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ แม่แม่พี่พี่เพื่อนๆน้องๆนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่พีคอีกแล้วนะคะ แอ๊มจะมาแจกวิธีการปั้น Instagram นะคะสู่ หมื่น follower ค่ะ เธอถ้าฉันไม่เคยปั้น ไอ จี อะไรมาก่อนถึงแบบหลักหมื่นฟอลฉันไม่กล้ามาสอนเธอนะ นี่หลักฐานค่ะ ฉันปั้นตัวของ Flora Story นะคะถึง หมื่น ฟอลค่ะ ยังไม่พอค่ะดิฉันก็ปั้นส่วนของ h o l o w a l นะคะก็เป็นหมื่นฟอลเหมือนกัน เคยปั้นมาเหลียว เคยทำมาเหลียว ก็ไม่รวมที่เคยปั้นอีกสารพันมาเต็มไปหมดนะคะแอ๊มก็เคยดูแล Instagram นะคะให้กับแบบค่ายมือถืออันนึงสีเขียว หรือดูแลให้กับบริษัทที่ขายวัสดุก่อสร้างอันนึงอักษรย่อสามตัวที่บอกไปทุกคนก็น่าจะรู้จักนะคะ ก็เคยปั้นมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะคะ อาจจะขอเวลาคุณเนี่ยแค่ สิบ กว่านาทีเองไม่ถึง ยี่สิบ นาทีอ่ะก็จะมาบอกว่าการจะปั้น ไอ จี ให้มันถึงหมื่นฟอลเนี่ยมันวิธีการยังไงมันลดไม่ลดยังไงนะคะ ฟังคลิปเดียวรู้เรื่องเลยเธอไปปั้น ไอ จี ไอจึ้งกันได้เลยค่ะ มาฟังกันเลยจ้าแม่แม่ก่อนอื่นกด sub ก่อน sub หน่อยนึงไลค์นิดนึง หัวใจนิดนึงกระดิ่งนิดนึงนิดนึงนะ แล้วก็มาฟังกันเลยค่ะ ประเด็นแรกนะทุกคนแม่แม่พ่อพ่อค่ะ ให้คุณสำรวจตัวเธอเองก่อนนะ เธอเก่งอะไร เธอเด่นอะไร ปกติเวลาเราจะทำพวก personal branding ใน social media platform นะบางทีจะไม่ได้สำรวจตัวเองเว้ย ต้องสำรวจก่อนธุรกิจกิจการห้างร้านของเธอ เธอเก่งเรื่องอะไร เธอเด่นเรื่องอะไร เธอเก่งพูดไหม เธอเก่งเล่าเรื่องไหม เธอเก่งถ่ายรูปไหม เธอเก่งอะไร เธอเด่นเรื่องอะไร แล้วเราจะเอาจากสิ่งที่เธอเก่งสิ่งที่เธอเด่นน่ะมาปั้นต่อ อย่าบางคนน่ะรู้ตัวว่าเด่นเรื่องอะไรสวย ถ้าเธอรู้ตัวว่าเธอเด่นเรื่องสวยจะทำคลิปไปเลยปกติยาวๆเปล่าไปเรื่องสวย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 เธอสวยให้มันฉ่ำให้มันสุดรอดเลย หรือถ้าเธอรู้ว่าเธอเก่งเรื่องแบบการเล่าเรื่อง เธอก็อาจจะมาทำเป็นช่องแนวเรื่องของการเล่าเรื่องได้ ถ้าก็เก่งเรื่องของการถ่ายรูป เธอก็วิ่งไปเรื่องของการถ่ายรูปได้ หาให้เจอก่อนค่ะว่าคุณเก่งเรื่องอะไร แล้วก็เด่นเรื่องอะไรนะคะ บางทีเก่งและเด่นอ่ะคุณอาจจะสามารถลองทำ framework workshop กับตัวเองก็ได้นะว่าโอเค มันอาจจะเริ่มจากสิ่งที่คุณอ่ะถนัดที่สุดก่อนก็ได้ บางทีคุณถนัดเรื่องนี้ที่สุดอ่ะ บางทีบางทีสิ่งที่คุณถนัดก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบเก่งและเด่นก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบ คนบางคนนะชอบอะไรบางอย่าง แต่ไม่ได้เก่งมันอ่ะ เธอเคยเห็นไหมนะคนชอบร้องเพลง แต่ร้องเพลงไม่เก่งอ่ะ ก็มีก็สามารถเอามาใช้เรื่องนี้ได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยเออเก่งและถนัดอะไร แล้วก็บางทีแบบชอบด้วย เช่นชอบไปเที่ยวทะเล แล้วก็เป็นคนถ่ายรูปเก่ง ถ้าคุณชอบไปเที่ยวทะเลแล้วถ่ายรูปเก่งอ่ะเธอก็รู้เลยว่าการจะปั้น ไอ จี ของเธอถ้ามาเป็นเรื่องของแบบธรรมชงธรรมชาติที่เห็นทะลงทะเลท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปได้ไม่ยากเย็นเนี่ย สำรวจก่อนเลยนะคะคุณเก่งและเด่นเรื่องอะไรนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งค่ะ ประเด็นต่อมาค่ะแอ๊มจะบอกว่าการทำ ไอ จี เนี่ยคุณต้องเข้าใจลักษณะนิสัยของคนใน ไอ จี ก่อนนิดนึงนะคนใน ไอ จี เนี่ยเขาเป็นคนมีการศึกษาจริงๆสถิตินี้มันมาจากเออฝั่งของ Instagram เองนะคะเขาบอกว่าโดยส่วนมากของคนที่เล่น Instagram เนี่ยจะเป็นคนที่เรียนจบปริญญาตรีมีรายได้ต่อครอบครัวเนี่ย let's say ว่าประมาณสัก ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อครอบครัวนะคือรวมกันต่อครอบครัวสัก ห้าหมื่น บาทขึ้นไปคือเป็นคนมีกระตังเป็นคน taste ดีเป็นคนมีการศึกษา เมื่อเป็น สาม อย่างนี้เสร็จปุ๊บอะคุณต้องเข้าใจว่า look and feel ของ Instagram มันก็เลยจะ high ๆหน่อย มันจะมีความแบบฟุ้งฝัน ดูดี สวยงาม ถ่ายชัด ภาพชัด เสียงดี เพลงเลิศทุกอย่างมันจะเป็น High Production ถ้าสมมติเทียบทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไม่นับ YouTube นะฮะแอ๊มว่าเออบ้านของ Instagram บ้านของ ไอ จี เนี่ย high ขึ้นมามากกว่าเพื่อนอะประมาณหนึ่ง high กว่า Facebook แน่นอน high กว่า TikTok แน่นอน อันเนี้ยคือสิ่งที่หนังเป็นนะคะพอคุณเข้าใจแบบนี้เสร็จปุ๊บอะให้คุณมาดูด้วยว่าถ้าคุณจะทำให้ high ได้อุปกรณ์ต้องได้ แอ๊มบอกเลย ถ้าคุณไม่มีมือถือรุ่นเรือธงนะ อย่าง iPhone ยี่สิบ ออกคุณต้องมี iPhone ยี่สิบ จนถึง iPhone สิบแปด ถึง iPhone ยี่สิบอะถึงจะพอใช้ได้แบบโอเค ถ้าคุณจะมี Samsung ก็ขอเป็นรุ่นเรือธง แต่ถ้าคุณมีมือถือที่ไม่ใช่เรือธงแบบรุ่นเครื่องละหมื่นสองหมื่นสามอะแล้วเป็นหมื่นสองหมื่นสามเมื่อห้าปีที่แล้วแล้วถ่าย ไอ จี ยังไงก็ไม่รอดค่ะ Instagram เขาชอบคมชัด ภาพชัดเสียงชัดทุกอย่างแบบชัดเจนแบบกรอบแบบกริบเขาชอบความกริบความกริบอะพอเขาชอบความกริบความกริบจะเปิดนะคุณทำบงๆไม่ได้เลยเนี่ยก็เป็นพอยที่สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะทำเรื่องนี้ได้นะมันก็ต้องมาจากอุปกรณ์ที่ดี หลายคนเวลาทำ Instagram ก็เลยมักจะทำคลิปใน ไอ จี แล้วนะคะ แต่ใช้กล้องใหญ่ถ่ายเหมือนที่แอ๊มถ่ายอยู่ตอนนี้มักจะทำแบบนี้ให้สวยๆ ถ้าคุณมีโอกาสไปดู Instagram ของแอ๊มคุณจะเห็นเลยว่าแอ๊มจะเน้นลงคลิปที่ High Quality คุณภาพดีก็จะอยู่ใน ไอ จี ของแอ๊มเนี่ยก็จะต้องได้แบบนี้ ข้อต่อมาคือ Look and Feel คุณต้องเข้าใจคำว่า Look and Feel Look and Feel ก็คือเหมือนภาพลักษณ์อะภาพลักษณ์ Look and Feel ก็คือเคยได้ยินไหมคะที่แบบเดี๋ยวมันจะหลุดธีม ไอ จี ต้องคุมโทน ไอ จี Look and Feel คือให้มันดูแล้วมันเกิด feeling อะไรเกิดขึ้นมาในช่อง Instagram ของเธอ ดูแล้วแบบอืมอบอุ่นอืมสวย มันก็จะมีการคุมเขาเรียกคุมโทน ไอ จี เนาะให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ให้มันดู lively ให้มันดูสนุกสนาน ให้มันดูอึมครึม ก็แล้วแต่ว่าเธอจะวางรูปแบบไว้แบบไหนเนี่ยสองอย่างนี้จะต้องเข้าใจก่อนนะคะ ประเด็นต่อมาคุณน้าคุณน้าก็จะต้องมาดูว่าคุณน้าจะทำคอนเทนต์อะไรดี แล้วจะโพสต์บ่อยแค่ไหนใช่ไหมคะคอนเทนต์ใน Instagram ถ้าอยากจะได้ follower เยอะเพราะโจทย์เราคือเราจะไปที่ หมื่น ฟอลนะ ถ้าจะไปที่ หมื่น ฟอลเนี่ยคอนเทนต์ที่เธอจะทำนะ เธอต้องทำ Reels R E E L S Reels นะฮะ เธอต้องทำ Instagram Reels ขึ้นมา เพราะว่า Reel เนี่ยจะช่วยกระตุ้นผู้ติดตามเร็วสุดในเวลาทุกอย่างเลย แนะนำเลยค่ะ ให้ทำ Reels นะฮะ อยู่ในแกนสักประมาณ สาม แกนได้ แกนที่หนึ่งนะคะคืออะไรก็ตามที่มัน happening happening คือว้าวซ่า เช่นแมวเธอเดินสองขา หรือแมวเธอหน้าบึ้งมากกว่าเพื่อนอะแล้วแมวเธอทำหน้าบูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วลง ไอ จี นะคนชอบมาก อะไรที่มัน happening อะไรที่มันไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆ แต่ต้องมีความไลฟ์สไตล์นะ คนใน Instagram ก็ชอบเออดูแล้วขำๆ เพราะเนี่ยคือ reel ที่คนอื่นจะเอาไปส่งให้เพื่อนดู reel จะถูกส่งไปให้เพื่อนดูเอ้ยแกดูดิอันนี้เหมือนครอบครัวเราเลยเหมือนบ้านเลยเหมือนแมวที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยจะถูกส่งไปเงี้ย reel ที่ happening เนี่ยจะช่วยได้นะคะประเด็นที่สองก็คือ reel ที่ education คือให้ความรู้เธออาจจะเคยเห็นว่าให้ความรู้แต่ให้ความรู้ต้องห้ามเครียดนะ ใน Instagram เขาไม่ชอบเครียดกันเธอเขาจะชอบเหมือนกับเออสนุกสนานกว้างๆเช่นแบบจากสามเทคนิควิธีการถ่ายภาพอาหารยังไงให้น่ากินที่สุดเลยค่ะ เป็นอย่างเงี้ย Instagram จะเป็นแบบสอนการตั้งค่ากล้องสอนการอย่างงู้นสอนการใช้ เอ ไอ แบบนี้ มันจะสนุกมันจะ lively มันจะว้าวมันจะเป็นแบบว้าวแบบภาพสวยโลกสวยอะ่ะก็จะเป็น education content ซึ่ง education content เรื่องนี้ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้ติดตามได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ สอง ค่ะ เรื่องที่ สาม ก็คือรีวิว การทำรีวิวใน ไอ จี ก็ช่วยได้แต่ของที่รีวิวต้องเป็นของใส่ ไอ จี เช่นวันนี้จะพาไปเออดูร้าน brunch นะคะ อาหารกลางวันที่น่าทานที่สุดในทองหล่อเลยค่ะ ถ่ายสวยๆ ได้ เลือกร้านเลือกอะไรที่ look and feel โทนของมันเป็น Instagram หนีไม่พ้นเรื่องนี้นะคะ ถ่ายอะไรที่มัน happening อะไรที่มัน education อะไรที่มันเป็นรีวิวทำสัก สาม แกนนี้นะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นแบรนด์ หรือคุณจะเป็น corporate หรือคุณจะเป็นใครคุณทำสามแกนนี้ได้ เมื่อคุณทำสามแกนนี้อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย ให้เอาคลิปทั้ง สาม ตัวเนี้ยไปยิง ad objective เพิ่ม follower ค่ะ แต่ยิงเนี่ยยิงไม่ต้องเยอะก็ได้ ยิงนิดยิงหน่อยยิงเอา feel แต่ขอให้คอนเทนต์คุณต้องทำมาดีก่อน ถ้าคอนเทนต์คุณทำมาดี ยิงเอา feel ปุ๊บมันไปไกลฟิวเธอทุกนึงเลยโทฉันก็อยากให้เธอได้มีความยิง ad ยิงเอิดตรงเนี้ยให้มันไปต่อให้มันกระดึบกระดอบกระดึบกระดอบกระดึบกระดอบตรงเนี้ยไปต่อให้ได้นะคะ ไม่ยากนะคะ ลองทำวิดีโอที่เป็น reel นะจากทั้ง สาม แกนนี้นะ แล้วก็เอาไปยิง ad เนาะทีนี้คอนเทนต์คุณทำอะไรได้เนี่ยมันรู้จาก สาม แกนที่คุณต้องมาตั้งคำถามแล้วว่าอ่ะคุณรู้แล้วว่าคุณโดดเด่นเรื่องพูดเก่งและไปทะเล Look and Feel คือฟุ้งฝันแบบไปทะเล คุณก็ต้องมาดูว่า แล้วคุณจะทำเอ่อคอนเทนต์อะไรลงบ้าง เช่น เป็นภาพนิ่งทะเลที่คุณไปสวยๆแต่ละที่ไหม หรือเป็นคลิป reel วิดีโอที่เป็นแบบถ่ายสวยๆที่ทะเล แล้วก็ใส่พงใส่เพลงมีหรือเปล่า คือเธอจะต้องมีความมีนู่นนั่นนี่นี่นั่น ให้มันครบถ้วนกระบวนความแบบ สี่พันห้าร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์เลย แล้วอันนี้มันจะดีงามกับชีวิตของเธอนะคะ จากนั้นจำนวนจำนวนแอมแนะนำแบบนี้ค่ะ Instagram เนี่ยให้คุณนะคะโพสต์ story โพสต์ Instagram Story ทุกวันโพสต์ Instagram Story ทุกวัน ถ้าเธอขายของเธอเปิดร้านคาเฟ่เธอลงทุกวันเลยว่า วันนี้ยอดขายดีวันนี้ยอดออกลงแมมทุกวันอะถ้าสมมติเธอเป็น Instagram นะเธอก็ลงลงลงถ้าเธอเป็นคาเฟ่เธอก็ลงเธอขายของดีเธอก็ลงเธอก็ลงอย่างแอมแอมบรรยายบ่อยแอมก็จะลงว่าวันนี้นะคะแอมไปบรรยายที่นี่ค่ะ ลงนู่นลงนี่ลงนั่น เพราะว่า Story จะเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เข้าถึงกลุ่มคนได้มากที่สุด เธอลง Story ไป ลง Story ทุกวัน สามสิบ วัน ลงโพสต์เป็นรูปภาพ น้อยที่สุดคือ สิบห้า วัน ก็คือมีวันละวันเว้นวันอะลงภาพนิ่งวันเว้นวันเนี่ยก็อาจจะลงภาพนิ่งบ้าง ลงเป็น carousel บ้างที่มันเลื่อนดูได้นะคะ และลง Reels นะคะ ถ้าเธอจะเอาจริงจังแบบมีเป็นหมื่นฟอลนะคะ Reels ของเธอก็ต้องอีก สิบห้า ตัวค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือ เธอต้องมีลง Reels เนี่ย ลงวิดีโอสั้นเนี่ยวันเว้นวันสลับกันไปกับรูปนิ่งค่ะ แล้วเธอก็เอาไปยิงโฆษณา ยิงยิงยิงและถ้าเธอทำคอนเทนต์ดีจริง ภาพสวยเสียงดีต้นคลิปดีทุกอย่างจะต่อเลิศ perfect นะ เธอจะได้ cost per follower อยู่แค่ประมาณบาทเดียว บาทถึง สอง บาท นั่นแปลว่าเธอก็ลงทุน สองหมื่น บาท ลงทุนแค่ สองหมื่น บาทสำหรับธุรกิจของเธอนะ ลงทุนแค่ สองหมื่น บาททำคอนเทนต์เหล่านี้ปุ๊บยิงโฆษณาปึ้ง เธอได้เลย หมื่น follower พอเธอได้ หมื่น follower ปุ๊บ เธอก็จะมีความน่าเชื่อถือในธุรกิจนั้นๆเพราะถ้าเธออยู่ใน ไอ จี เธออาจจะขาย เธอเป็นสปา เธอก็ต้องมี follower เยอะ เธอเป็นร้านเพชร เธอจะมี follow น้อยได้หรือไม่ได้ เธอก็ต้องมี follower เยอะจนถึงจำนวนที่มันฮิตอะไรบางอย่างได้ เนี่ย แล้วเธอทำตามแบบเนี้ย เธอก็จะได้มา ออร์แกนิกก็ไปนะฮะ ออร์แกนิกมันก็จะขึ้นตามจำนวนนี้ด้วย ถ้าเธอรีบร้อนเธอยิง ad เลย แต่ถ้าเธอไม่รีบเธอทำตามสูตรเนี้ยสัก สามถึงสี่ เดือนเนี่ย เธอก็มีสิทธิ์ที่จะไปฮิตแตะ หมื่น follower ได้ แต่ถ้าเธอจะรีบเอาเลยในหนึ่งเดือน แอมแนะนำยังไงก็ต้องใช้ ad ค่ะ ยกเว้นว่าคุณมีคอนเทนต์ที่โคตรจะเจ๋งอะเจ๋งมากๆ มีแต่เธอคนเดียวที่ทำได้อะแต่ถ้าเธอหาเรื่องนี้ไม่มีหาเรื่องนี้ไม่ได้ เอาเงินมาช่วย เอาเงินมาช่วย แต่คอนเทนต์ต้องดีนะคอนเทนต์ดีถ้าทำดีแต่ต่อดีเอาเงินมาช่วยเดี๋ยวก็พุ่งสู่จักรวาลเลยค่ะ ประเด็นข้อต่อมาก็คือเธอต้องทำให้มันสม่ำเสมอ มันไม่ใช่ว่าเธอทำตามสูตรนี้ปุ๊บแล้วเธอก็จะได้หมื่นฟอได้เลยทันที บางที ถ้าเธอไม่ได้ลงเงินด้วยมันก็อาจจะไม่ได้ ก็คือลงเงินด้วยสม่ำเสมอด้วยสม่ำเสมอของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สม่ำเสมอเธออาจจะลงวันเว้นวัน ก็ถือว่าสม่ำเสมอในแบบของเธอ แต่ถ้าเป็นสูตรของแอมคือทำตามที่แอมบอกเนี่ยลงภาพนิ่งวันละตัวสลับกับ Reels ใช่ไหมคะ แล้วก็ลง Story ทุกวันเนี่ยให้ทำตามเนี้ยสักประมาณ สี่ เดือน มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะถึงหมื่น follower ได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่เป็นไปได้แอมมีลูกศิษย์แอมท่านหนึ่งนะคะตามไปดูช่องได้นะชื่อ Mama Secret นะคะครอบครัวสุขภาพดี Mama Secret ชื่อคุณนามีนะคุณนามีเนี่ยเขาทำคลิปนะเน้นทำคลิปเป็น Reels นะคะลง Reels เป็นหลักเขาแทบไม่มีโพสอะไรเป็นรูปภาพเลยเธอ ลงแต่ตัวนี้เป็น Reels นะคะก็กลายเป็นว่า feed ดีมากด้วยใน ไอ จี แล้วก็มีคนตามเข้ามา follow เขาด้วยจริงๆอ่ะเธอ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แต่มันต้องสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ เป็นไง ฟังมาถึงตรงนี้ มันมีหลากหลายองค์ประกอบหลากหลายวิธีการบ้างที่จะไปสู่หมื่น follower แต่ถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากถึงขนาดนั้น ถ้าเธอเข้าใจว่าตัวเธอโดดเด่นอะไร ตัวเธอปังเรื่องอะไร แล้วเธอก็เข้าใจว่าช่วงนี้แพลตฟอร์มเขาเน้นอะไร ซึ่งช่วงนี้เขาเน้น Reels กับเขาเน้น Story ถ้าเธอเข้าใจว่าเขาเน้นสองอย่างนี้มันก็จะสบายนะคะ แอมให้อีกสูตรหนึ่งนะฮะ อีกสูตรหนึ่งก็คือพยายามไปดึง follower จากโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นของเธอเข้ามาให้ได้ เช่น เธออาจจะไปดึงมาจาก YouTube เหมือนกัน เธออาจจะไปดูมาจาก TikTok เหมือนกัน เธออาจจะไปทำคลิปใน TikTok ว่าแม่ๆคนไหนคะที่มีความว่าอยากจะเออได้ของรางวัลแล้วมันจะมีของรางวัลมาแจกอย่าลืมนะคะ จะให้กดลิงก์ไปตรงนี้แล้วไปอ่านกติกา หรือไปกดติดตามช่องนี้เอาไว้ หรือการมีคอนเทนต์พิเศษ เช่น ถ้าอยากจะดูคอนเทนต์พิเศษเรื่องนี้ต่อมากๆที่แอมทำเนี่ยให้ตามมาดูใน ไอ จี แอมอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถที่จะโยงใย synergy ให้คนที่อยู่รอบรอบๆของเราเนี่ยมันได้เหมือนกับเข้ามาตามเราจากโซเชียลหนึ่ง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 ก็รวมกันอยู่ในบ้านเดียวกันได้แบบที่ง่ายๆ แล้วมันก็เนียนๆด้วยเธอเป็น feel แบบนี้แหละ เป็นไงคะ ดูยากไหมบอกเลยว่าไม่ง่าย ถ้าจะให้เลือกโซเชียลที่ปั้นยากที่สุดแอมเลือก Instagram ค่ะ เป็นโซเชียลมีเดียที่แอมเชื่อว่าปั้นยากที่สุดแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่ายากและเป็นไปไม่ได้ ยากแต่ยังมีความเป็นไปได้นะคะ หากว่าคุณทำแบบเข้าใจขยันเต็มที่มากพอเนี่ยแอมเชื่อว่าเรื่องนี้จะถึงฝั่งฝันคุณแบบไม่ยากเย็นเลย ไอ จี ยังไม่ตายแน่นอนค่ะถ้าคุณอยากคุยกับคนรวย คุณอยากคุยกับเด็กรุ่นใหม่ เพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่มี Facebook แล้วค่ะ อยากคุยกับ Gen Alpha อยากคุยกับ Gen Z Gen Z อยากคุยกับเด็กรุ่นใหม่อยากเข้าใจเด็กรุ่นใหม่คุณต้องทำ Instagram ให้เป็นยิ่งถ้า product ของคุณสื่อสารกับเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะแล้วไม่มี ไอ จี นะเกลกลับไปทำ ไอ จี ให้มันปังเลิศไปเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะกดไลค์กดหัวใจ subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้เลยค่ะหรือส่งต่อไปหาเพื่อนๆของคุณที่อาจจะอยากปั้น Instagram หรือปั้นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนานาอยู่นะคะแอ๊มขอเวลาคุณไม่นานแต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถมีฟอลใน ไอ จี เยอะขึ้นแบบปังๆได้เลยจากประสบการณ์ของแอ๊มที่เคยทำมาจริงแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้ในวันนี้ในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ